มันกลับมาเป็นโหมดเดิม แล้วก็ตีโฟกัส
มันต่างกันยังไงทีสองโหมดเนี่ย
เออโหมดแรกจะไม่เร็วเท่าอัน demon
อ๋อจะแรงกว่าอย่างนี้เหรอ
เพราะข้อ demon มันจะ ใช่ demon จะแรงแล้วก็เร็วกว่า
อ๋ออันโอ้ อุ้ยเท่ว่ะอันนี้คือจะแรงแต่ว่าไม่เร็วเท่าอันเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
โอ้โอ้ไปเลยไปเลยโอ้ ไปลองลองโดดลองโดดมาจากไอ้ไก่แล้วก็ลองตีดูสิเป็นยังไง
ไม่ไม่รู้ เดี๋ยวดูคาตนะก่อน
โอ้ยเบียวอีกแล้ว แยง ไม่รู้ว่ะใส่ชุดนี้แล้วรู้สึกดาบคู่เหมาะกว่าวะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอุ้ยโคตรเท่เลยว่ะโดดมาจากไก่แล้วก็แบบตีอะ
นี่ มันทำแบบว่าโดดแต่ที่สีลงก็จะอันนี้นะมีนั่นนี่
อ๋อไปแล้วอ๋อไม่
อืม
กลับมาเลยไปเลยกลับมาเลย
วัดเรื่องนั่นแหละ ไม่ต้องเสียเวลาเอา
<laughs>
เจอการเดียนซีเครตว่ะ
อ่าเรียบร้อย
เจอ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 ไอ้ โจลิบีแต่ว่าเป็นการเดียน เป็นไก่เราแต่ว่าเป็นอันนี้เป็นการเดียน
ไก่เรา
อุ้ย โบรเจออะไรไม่รู้อ่ะลงมาด่วนเลย
โอ้โอเคโอเคกำลังไป
เดี๋ยวมัน เห็นตัวซะแล้ว
กำลังล่อนลงไปอยู่กำลังบินลงไป
โอ้ยนี่ไม่หว่า
ต้นไม้สีสวยยัง
ไอ้
อะไรอะไอตัวนี้อีกแล้วเหรอมันตีนานนะ
ไอ้ตัวนี้แหละ
จะเอาจริงเหรอ
ไม่เลย
วิ่งหนีเหอะ <laughs> มันตีนาน หรือจะใส่อะจัดเลยไหมล่ะลองดาบใหม่ไหมล่ะ
มันหาเรื่องไหม
มันหาเรื่องเราอะดูดิมันพ่นไฟเลยด้วยต้องวิ่งหาดราก้อนพอร์ตอีกแล้ว มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ยล่อมันมาตรงสายฟ้าเนี่ย Gathering Thunderbug เนี่ยเห็นปะ
เออ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้ตรงนี้ล่อมาตรงนี้
อ๋อ
พอมันมาถึงแล้วก็กดอันนี้ใส่เลย มาดิไอ้น้อง ดูมันลำไฟอยู่
ไม่รู้ เออไม่ยังไม่กินข้าวเลย
มาดีมาดีมาดี เฮ้ยมันตีกับไก่อยู่อะ ดูดิโอ้ยคนละไซส์เลย ตุ้มเฮ้ยเฮ้ย มันเปลี่ยนพวกเรียบร้อยติดกับดักไอ้น้องพี่รอไอ้น้องเอ้ย นี่
ข้างหลังก็พี่แกนั่งกินข้าวอยู่
<laughs> What the fuck แล้วมันไปลำกับใครตรงนั้นนะ
ลงมัน
ลงมาดิ
เวลาอย่างเนี้ยมันต้องโยกนะ
ไหนว่าคนย่างเนื้ออยู่ไหนวะโอ้ ไปแล้วตุ้ม โอ้ โอ้ โอ้หลบได้ว่ะขอโทษด้วยแล้วกันนะ เอ้ยกระโดดหลบเท่จะจัด แอคชั่นจะจัด เออ อืมไม่แรงเท่าไหร่ออก quest ขึ้นเลย
โยกเวทขึ้น
quest ขึ้นเลย quest ขึ้นเลย
เวทขึ้น
เฮ้ย มานาเอ้ย stamina หมด ต้องกิน hot drink hot drink ไหนวะเอ้ยไม่ใช่ hot drink ดิ energy drink Red Bull ต้องกิน Red Bull โอ้โห เฮ้ยมาแล้วอือหือ อือหือ อืม เฮ้ยแมวโอ้โหแมว เฮ้ยมันโอ้ยหางฟาด เอ้ยโอ้ยอย่างแรง
แมวไปรับ damage แล้ว
เดี๋ยวนะเออ เออ เดี๋ยวนะขอหา pot กัน ไม่ใช่ pot ดูดนะเฮ้ยไม่เป็นไรมันล้มโอ้ยใครหมุนตรงนั้นวะ เอ้ยเอาด้วยยก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดนาปาล์มเมื่อกี้
ระเบิดมาตอมเลย
<laughs> อือ เฮ้ย อือ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเผาโอ้
โอ้ชื่อ
โอ้ โอ้ อืม อืม ไม่มีพอร์ตมังกรอ่ะ ไม่มันก็เลยเอาไฟออกจากปากมันไม่ได้ชิบหายแล้ว โอ้โหไม่โดนได้ไงกัน มาดิมาดิ ไม่ได้เอาแฟลชพอร์ตมาด้วย <laughs> ทนหน่อยแล้วกันนะยิงให้อยู่ เอ้ยลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว เอ้ย เฮ้ย
เป็นสเต็กแล้ว
โอ้โห โอ้โหโดนเต็มเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ ชาร์จยิงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเอาไงฮะเฮ้ยโอ้ยไฟละ ไฟไหมไฟอีกไหม หางหรืออะไร โอ้โห แม่งเอ้ยอ้ายวู้ วู้ อะไรวะเนี่ย อืม ชาร์จยิงเลย ปัง เฮ้ยล้มเหรอล้มเหรอ ธนูฝน ปิ้ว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  อืมไม่เป็นไรอ่ะ เอาล้มอีกรอบเอาโอ้หมุนตรงนั้นหมุนไปแล้ว เล็งยิง โอ้โห damage เฮ้ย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  เฮ้ยทำไร เฮ้ยกวาดหางเหรอ เฮ้ยคนยืนยิงอยู่ไกลๆนี่สบายจังเว้ย โอ้ยเกือบโดน เฮ้ยมัน <laughs> ทำไมมันใช้ท่าเดิมบ่อยจังอะ เอ้าเอ้า
มันกำลังงงที่เราหมุนไปหมุนมามันกำลังงงอะไรเงี้ย ไม่ได้หรอก
ทำไมมัน ทำไมมันตัวแข็งวะเมื่อกี้
อย่างนี้
โอ้ shit วู้ เฮ้ยอัง โอ้ย ไปยังไปแล้ว โอเค เยี่ยมไปเลย ตามไปล่อมันดิ
腐り、食べられ、骨にもなる。命はその時々で姿を変えるんですね。
แถวนี้มันที่ฟาร์มไมซีดนี่หว่า อะไรอีกตัวอะไรเนาะบาทนี่ อย่ามายุ่งด้วยกันเลยนะ ทางใครทางมันนะเพื่อน โอ้ยบอกว่าทางใครทางมัน อ้าวแล้วมันไปไหนแล้วลาทานลอสเมื่อกี้
ข้างบน
เอ้า เฮ้ยไอ้น้อง เฮ้ยมาแล้วจังหวะนี้เอาไงไปไหมไปมาโอ้โหไม่โดน โอ้โหไอ้นี่โดนเต็มเต็มเลยโอ้ย ขอฮิวกันได้ไหม โอ้โหระเบิด ชาร์จเรียบร้อย บินจ่อหน้าเลย โอ้ยิงไม่โดนอีก ปังโอ้หลบได้วะ
อือฮึ
โอ้ย โอ้ มีอีกรอบนึงเหรอ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โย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 โอ้โหโว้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  โอ้ย อะไรวะทำไมมัน แพรวพราวจังวะ เอ้ยสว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 ย อืม อืมธนูหลายดอกเข้าไป สายไฟปัง อุ้ย เฮ้ยตรงนี้มีแถบนะตรงนี้มี shock trap shock trap ตรงนี้ รอมาตรงนี้รอมาตรงนี้
โอ้
มาแล้วมาแล้วเออนั่นแหละ อืมอืมยิงอัดหน้าอืม อืม เอ้ย ถนนถนนถนนฝนธนูฝนถนนอะไรล่ะ
ขนม
<laughs>
ขนม
เอ้ยโอ้ยิงระยะใกล้ อ้าวอ้าวดินดินดินโอ้โห
อืม
ขาดหน้าแหกบอกเลยโอ้ยตากล้องตากล้องโอ้โห มองไม่เห็นมุมกล้องไม่ดี โอ้ย เอ๊บ เข้าไป เล็ง ปิ้ว จระเข้ฟาดหาง อืมอีกรอบไหมอีกรอบไหมโอ้ยอีกรอบว่ะ อืม ว้าวว้าว easy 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 stamina หมด retreat retreat โอเค โอ้ไอแมวมาวาง shock trap ตอนมันบินหนีเนี่ยนะ
แมวโง่อะ
<laughs> แมวงู ไปไหนวะเอ้ยอยู่ข้างล่างจริงด้วย
มันก็แล้วเราค่อยๆเดินจ็อกกิ้งมา
มันชาร์จพลังว่ะ ชาร์จเหรอฮะ ผลธนู อืม
จนบะหมี่
เอ้ยมันเห่าบ่อยยังวะ ไปทำอะไรทำอะไรโว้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 เฮ้ยเฮ้ยโดดมากำลังวะโอ้โหโคตรเท่หลบได้ด้วย โอ้ยหลบอีกรอบนึงเอาไงฮะ โอ้หลบอีกรอบนึงฮะโอ้ค่อนข้างเท่เลยแหละเมื่อกี้นี้ แหมช็อตเด็ดโอ้อันนี้ไม่เด็ดอันนี้ไม่เด็ด นี่ไม่เด็ดแล้วเอ้ยโอ้ยหลบได้ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โหธนูปักเต็มตัวเลย ขออนุญาตเล็งปิ้ว อืมชาร์จธนูเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อชิบหายแล้วเหมือนจะตายว่ะ เหมือนจะโอ้ยหลบได้เท่จะจัด ปัง ชาร์จยิง ปุ้มโอ้
追加の支給品です。セクレトポーチのご確認を。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อืมโดดกลับหลังมาโอ้ยิงไปไหนมาเนี่ยเมื่อกี้ ทำไมมันตายยากตายเย็นจังวะ
เออ มันรีบตายเดี๋ยวตัวแค่นี้
<laughs> บินจังเลยฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย บินจังเลย บินจังเลย
อ้าว
เอาตายเรียบร้อย
จ้วงขาทีเดียวตาย
โดนแยงขา โอ้ย โอ้ยเหนื่อยว่ะ เจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
は情報の塊ですね。
เล่นมือเจ็บที่คอเล่นที่มือเจ็บที่คอ กินน้ำก่อนเลย ไปไปไปเดินไป hot drink กินยัง เนี่ย hot pepper เนี่ยเก็บด้วยเอาไว้ craft hot drink เนี่ย เนี่ย hot pepper อยู่นี่เนี่ย กำลังกินไก่แซ่บเลยกินใส่จู เฮ้ยเออเอออันนี้คือกินอะไรเข้าไป
นะครับดิง
เออโอเคโอเค วิ่งไปแล้ว
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
วอร์มมือวอร์มมือ
วอร์มก่อน
อ๋อแมวเตะใครแมวเงาเมื่อกี้
ปั๊ม
เออเออทำอะไรเฮ้ย เอ้ยเราพอใช้ดาบคู่แล้วมันดูเป็นอันนี้ขึ้นมากเลยนะดูเป็น กำลังภายในจีนขึ้นเยอะเลยพี่จังว่า
ไอ้เจ๊กเอ้ย
<laughs> เจ๊ก
โอ้ก็ดีใจเหมือนกันที่ไม่ได้เกิดเป็นคนจีน
โอ้ยโอ้โอ้ bro bro คลิปนี้ออกอากาศไป คลิปนี้เด็กดูเยอะระวัง ไหนนี่ไงนี่ไงตัวอยู่ตรงนี้จัดเลยไหมเนี่ยหรือจะเดินเล่นกัน
ไม่เห็นโหดเลย
อันนี้เปิดดิเปิดเลยจัดมาเลย เนี่ยไม่เปิดมันเปิดเราแทนเนี่ย โว้ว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  โว้วโว้ว ยิงให้
เฮ้ยเมื่อกี้แค่นี้ปิ้งขึ้นมานิดเดียว
เอาดาบนั้นมัน parry ได้ด้วยเหรอดาบคู่อะ
น่าจะได้มั้งไม่รู้แล้ว
อืม perfect dodge ไอ้น้องค่อนข้างเท่เลยล่ะ เอ้ยระวัง เอ้ย
ตีให้โดน
เอ้ยโอ้ย perfect dodge ดู dodge อะไร เอ้ย
เล็งเล็ง
เอ้ย อย่าลืมขี่มาให้ดูด้วยนะอยากดูตอนแบบหมุนเป็นลูกข่างอะ
ไปลองมีแผล
โอ้ โอ้ I can move I can move ไม่แปลว่าหุ้ยโอ้โห โอ้โห โคตรเท่ เฮ้ยทำไมดาบนี่มันเท่จังวะ
อืม
อืมเอ้ยมันเห่ามันเห่ามันเห่า เห่าหอนเหรอฮะ
เอาก็ตีตายแล้ว
ชาร์จ ยิงหน้าเขาให้โอ้โหโคตรแรงบอกเลย อืมกระโดดยิงแบบโรบินฮูดปิ้ว ชู อืมผลธนูดาวตก เออ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบได้น้อง นี่ไงยิงเขาให้โอ้ยโอ้ I can move อีกแล้ว
I can breathe
I can move I can breathe I can move โอ้ยจะเดินมาทำไมโอ้โอ้โอ้
I can breathe
เอ้ยยิงไปโอ้ยธนูติดตาม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยมันหัวมันจุ่มลงไปกับพื้นเลยเห็นว่าหัวปักพื้นเลย
เอา มันเอาจริงเลย
เออมันโดนทำโทษรอดออะเอาหัวปักพื้นอะ
มองโลก
<laughs>
ถ้าสุดโหดต้องห้ามให้
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเด้งไม่ได้เนี่ยเออเนี่ยอืม เฮ้ยท่านี้แรงท่านี้แรงโอ้โหยืนยิงเอ้ย
ต้อง
อืมเอ้ยเทลโบเคนว่ะ ชาร์จโอ้ย แม่ง โคตรโหดกระโดดยิง อู้ไม่โดน
อืม
อืม เฮ้ยเฮ้ย stamina หมด มีดีดมีดีดมีดีด stamina หมด โอเค stamina กลับมาละ เอ้ย เอ้ยกระสุนธนูฝน ปิ้ว
ต้อง
จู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  เอาอีกไม่โดนเลย อุ้ยโอ้ยโดนตบ ว้าวว้าวว้าว
อืม
เอ้ยอือ
เอาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บูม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  เท่จังวะ
แล้ว อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เฮ้ยเอาแล้วอ่ะเฮ้ยไปแล้วโอ้ย มันใช้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะท่าเนี้ย
เอาอีกรอบอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
เฮ้ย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 ไปแล้วครับ
จนจุกท้องบอกเลยจนจุกเลยเหนียวเลยจนเหนียว
เหนียวเลยเหรอ
เอาจนเหนียว เอาจนเหนียวเลย
อือ มันใช้ง่ายเหรอท่านั้นนะทำไมใช้บ่อยได้วะ
มันมีแผลก็เลยกดชิปให้มันโฟกัส
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สไตร์
เฮ้ยเทลโบเคน
มาละ
มาแล้วโอ้โหหมุนเป็นลูกข่างเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ หรือว่านี่คืออาวุธใหม่หรือว่านี่คืออาวุธใหม่ของเขากันนะ
ตีจนเหนียว
เฮ้ยไปไหนเบาสายไปสาย
นิวเลกาซี่ตัวนี้
ไม่ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
บินมันลอยไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะขอเก็บของกัน ไปกลับเอ้ยไม่ใช่ตามมันไป
กลับเลย
<laughs>
กลับเลย
มานี่เร็ว KFC อ๋อทำไมตกลงมาอย่างงี้
ว่า
อ๋อโอเค
มาอะไรแกยัง
มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยอยู่ในถ้ำ เฮ้ยอย่างนี้ก็ตายดิ
ดีมอนโหมด
เอ้ ย
เร็ว
นี่มันหมดคืออะไรวะ
ๆนี่มันจะโคตรเร็ว
อืม
เร็วมากและแรง
กระโดดยิงโอ้โหโคตรเท่เออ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  โอ้
ด้วย
โอ้โอ้
ด้วย
อะไรวะเนี่ยโคตรมั่ว เฮ้ย ทำอะไรโอ้ยมันเลื้อยมันเลื้อย มันเลื้อย ตัวนี้ก็เหมือนพญานาคเหมือนกันนะเนี่ยพูดเป็นเล่น
ชอบเลยจริง
เออเลื้อยเหรอฮะมึงเลื้อยเหรอยิงหน้า อืม เอาธนูระเบิดไปกินไอ้น้องโอ้ยอุ้ม โอ้ยโหสลีปเลยทำไมมึงสลีปวะ
ๆจนเหนียว
เออเหนียวเลย จัดมันดิมันสลีปอะ อืมยิงโหยิงระยะใกล้ขนาดนี้ อืม ชาร์จ โอ้ดอชมาเอ้าดอชมาโดน I can move I can breathe เฮ้ยเอาแล้วว่ะโอ้ยโคตรเท่ โอ้แล้วไอ้ตัวมดนี่คืออะไรเนี่ย มดแดง อืม อุ้ย เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
โอ้ดากเริ่มดากเริ่ม ดากเริ่ม ดาบเริ่มคม ดาก
เอ้
ดาบดาบดาบจนทั่ว
ย เอ้า
เอา
หาย
ไป
ไปละไปละ โอ้ยชาร์จเกอร์เลย ตามมันไปดิตามไปจัดมันดิ
ดากเลยมันจะดาบเลย
แอสเลยอะ
แอดเลย
ไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นดูหนา
ชบชบชบ
ๆออกจะร้อน
ชบชบ
ออกจะร้อน
ชบชบชบ ชับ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  ไปไหนแล้ววะอ๋อมาถึงยัง บโร where are you
ถึงแล้ว
โอเคโอเคใส่เลยก็ได้
มันนอนอยู่หรือเปล่า
มันนอนอยู่เหรอเฮ้ยถ้ามันนอนเดี๋ยวนะจับได้ไหมจับน่าจะดีกว่ามั้งตัวเนี้ย ถ้าอยากได้ของอ่ะเดี๋ยวนะโอ้ยเชิดไม่ได้เอาของจับมาดิ
อ่า
ไม่เป็นไรตีสดงดจ่ายไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่อันนั้น
เอา
<laughs> ถ้าจะจับ monster ตัวใหญ่ต้องใช้ shock trap แล้วก็ระเบิดยานอนหลับอันนี้มันใช้ไม่ได้ดูตัวกับตะข่ายนี่เนี่ยมันคนละไซส์กันเลยเนี่ย
เลย
โอ้
เอา
อ้าวไม่เป็นไรตีไปเลยถ้าของเราไม่ได้แล้วก็ค่อยมาอีกรอบหนึ่งก็ได้จัดมันเลย เรียบร้อยเปิดก่อนได้เปรียบ นี่ไง นี่ไง <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเลยเสียงเลย
เสียงบ้า เอาแมว
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วอุ้ยโหนไปแล้วโอ้ยตุดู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  นี่เหรอไปลองเล่นบ้างดีไหมเนี่ย
มันเป่าแต่ละ
อืมแมวเป่าแต่
แต่เป่าแต่เดียว
อืม
พร้อมชนะแต่
อืม เอ้ยปังโอ้ยบอกเลยหน้าแหกโดนดอกนี้เข้าไป เอาไงฮะยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อู้ โอ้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 ทำไรทำไร ทำไร เฮ้ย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  ชิบหายแล้วสัมมนาหมดวิธีวิธี วิธีขอชาร์จ พร้อม
พญานาคแต่งเลย
พญานาคแต่ง เอ้ย มันเหมือนงูแล้วก็เหมือนตะขาบเหรอวะ ตัวอะไรวะเนี่ยเออ
ใช่ไหม เออข้างหลังมันมีอันนี้ไอ้ต้องหาง
หาแล้ว
มีพิษเลย
เออเออธนูฝนเว้ยปักเต็มหลังเลยดูดิ เป็นระเบิดอะถ้ายิงโดนระเบิดอะอือหือ โอ้ยเผาทำไมวะ ไม่เป็นไรฮะ เล็ง ไปเลยจรวดติดตามโอ้โห อืมทำไมมันตายยากวะ ไปตีมันตายยากเลยวะ ไม่เป็นไร อุ้ยเอาแล้วอือ โหลำดาบอย่างมันอะ เอาตายเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตาย
หมดเลย
เรียบร้อยแล่เนื้อเอาไปทำชุดเลย
เนี่ยได้แล้วสเกล
เออนั่นแหละ